สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิงบัดนี้ อัปเดต สูบน้ำมื้อคืนนี่ พุ้นน่ะ จากพุ้นน่ะกั้นน้ำลงหลายอยู่ สร้างใหญ่กะด้อเนาะ ใหญ่ ของก็ได้สองตัว ไปก่อน ได้สองตัวก็กินสองตัวซะก่อนนี่ล่ะพี่น้อง ดังไฟไว้ถ่า จั่วไฟมอดเป็นกองแล้ว ได้ปลาสองตัว ผู้อันลงปลาก็เลยหิวข้าวแล้วพี่น้อง บ่ได้มานั่งกินอยู่คูสาง บรรยากาศค่ะ บ้านเฮา บรรยากาศ พี่น้องบ้านเฮามาซอยกันค่ะ ซอยแม้กระทั่งหาแนวกินก็ซอยเด้อพี่น้องเอ้ย อันซ่อนพ่อลุงเรามีบุญหลาย ลูกหลานแตกสวดสวดมาซอย พุ้นน่ะ น้ำสูบออกมาเต็มไฮ่นาโลด บ่ทันได้ได้ปลาพอ มา มา มากินข้าวพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มากินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ปูสาดอยู่คูสางนี่ล่ะ เป็นตาแซ่บค่ะ ลูกหลานก็อยากมาเบิ่งเพิ่นสูบปลาเนาะค่ะ